ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วท่าดา วันนี้มีสมาชิกเพิ่มหนึ่งคน ก็คือแม่แล้วก็พี่ชิวแล้วก็ฉัน วันนี้เราจะไปเวียดนามกันนะทุกคนไปฮานอย ตอนนี้กำลังจะไปหาที่แลกเงินอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้เราจะไปไหนกันบ้างนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น บี นะคะทุกคน เพื่อที่จะมาแลกเงิน สแกนจ่ายค่ะ ค่ะสามล้านแปดแสนนะคะ
You very much.
ค่ะพี่ชิวเช็คก่อน
Thank you.
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย มีแต่แบงค์ใหญ่แล้วอะไรนะสามล้านแปด
อืมแม่
นี่เรามาเช็คอินแล้วนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้กระเป๋า
ไม่มีเรียน
เอ้า อันนี้กระเป๋า carry on วันนี้พกกระเป๋าไปสองใบ แล้วก็สามใบกระเป๋า แล้วของเรากระเป๋าหนึ่งเมื่อกี้กระเป๋าเกินค่ะ อันนี้ที่นั่งติดกันไหมคะ
ติดกันเลยค่ะ เรียกขึ้นเครื่องตอนบ่ายสองยี่สิบนะคะ
ได้
ที่เกต
ค่ะ
เอส หนึ่งสองสาม เกตบินสิบห้านาทีก่อนเวลาเครื่องออก
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะไปเราได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะสามคนพูดได้ค่ะอ่ะแม่ถืออันนี้เดี๋ยวหนูลากกระเป๋าให้
ดีๆนะ
หายนี่อดไปเลยนะแม่ไปค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกจะได้บินประมาณบ่ายสองยี่สิบแต่ตอนนี้ flight delay เป็นบ่ายสองห้าสิบนะคะทุกคนเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ไป terminal ใหม่ก็คือเราต้องไปเชื่อมรถไฟฟ้านะทุกคน นี่ทางลงไปขึ้นเชื่อมรถไฟฟ้าค่ะ ไปที่ gate เอส หนึ่งสองสามนะคะ สายการบินเวียดเจ็ตค่ะ รอบนี้เป็นการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกเหมือนกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมไป terminal ใหม่ นั่งรถไฟฟ้า
เออครั้งแรก
เออ ไป terminal ใหม่ครั้งแรกดูดีกว้างขวางเลย ไปพี่ชิวไปทางไหน เอส หนึ่งสองสามได้สองฝั่งเลยฝั่งไหนก็ได้ แต่คนรอฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ก็ได้นะ นี่นะคะทุกคน terminal ใหม่ นี่เลยนี่ค่ะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ฮานอยนะคะทุกคน เราจะไปฮานอยซาปาวันนี้เราจะไปถึงฮานอยแล้วเราก็ไปซาปาเลย ตอนนี้เราถึงสนามบินฮานอยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะใช้เวลา ต่อตม กี่ชั่วโมง ใช่ทุกคนคะตอนนี้เราผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วตมไม่ถามอะไรเลย
คงไม่ถาม ไม่คงไม่ถามสุขภาพสัก
ไม่ถามอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสเข้าเมืองนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินโน
อ่าโอ้ชื่อฮานอยหรือโนยไบ
น้อย โนยบายโนยบายแล้ว เราจะไปหานั่งรถบัสเข้าเมืองกันนะครับ นี่มาอีกหนึ่งคน คุณแม่ ของเราชานชาลาที่สองรถเมล์สายแปดสิบหก มาแล้วไป <laughs> ไม่ต้องรีบเขารออยู่ ไปรถเมล์มาแล้วนะครับ จุด นี่นะครับ แปดหกเข้าเมือง ไปกันต่อรถมาดีเลย
โอเค thank you กับเพื่อน แม่นั่งเลย
ค่ารถเมล์ ค่ารถเมล์นะครับ สี่หมื่นห้า ติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้ว
ไม่ person คนละสี่หมื่นห้านะคะทุกคน ดูสิว่า
แสนสามห้า
แสนสามห้าก็ทอน
จากที่รอประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เราก็ออกเดินทางแล้วครับ เข้าไปในตัวเมืองกัน จากสนามบิน ไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนแล้วทุกคน คนขับรถบัสบอกให้เราลงป้ายนี้ แต่เหมือนจะว่าจะยังไม่ถึงเลยอะทำไมเขารีบให้เรา หรอ Google อะนะ ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในย่านโอทาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรากำลังหาร้านบุญชาเด็กคิมที่ได้มิชลินสตาร์นะ เดี๋ยวจะมาลองไปกิน ฮะ เออ นี่แหละเส้นนี้แหละ สวยสวยสวย สวยสวยสวยอ่ะ กินรีวิวอ่ะ เป็นยังไง
สดชื่น
อ่ะอีกฟองนึงอีกฟองนึงอ่ะ
ฮานอย
อ่ะ เต็มที่เต็มที่ ข้าวยังไม่ได้กินกินเบียร์ก่อนแล้วมาถึง
เติมให้สุด ลากยาวไปให้สุด ไม่หลับไม่ง่วงไม่อ่อนล้า ต้องวิตามินตาม้าส้มมิวสิก เดี๋ยวเรามาดูดแบบดุดันใน สาม สอง หนึ่ง
ตอนนี้เราเรียกแกร็บแล้วนะทุกคนเพื่อที่จะไปร้านบุญชาเด็กคิม ค่าแกร็บประมาณสองหมื่นแปด
ไม่ใช่ประมาณ
สองหมื่นแปดเลย เขาบอกให้เราวางไว้นี่ก็ได้มันไม่หายหรอก
เออ
อ่ะแล้วไหนอะโต๊ะ You sit or sit โต๊ะโอเค
ไปเข้าไปนั่งข้างใน
คนร้านบุญชานะตอนนี้
เจอ
Can I get uh, this one and this one?
one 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 one
Không, ba người.
Three order. Uh, three order อ๋อต้องสั่งต้องสั่งสามอย่างสามคน one one and อันนี้ What is it?
À, Secret.
อ๋อ เป็นไฟสองหมื่นห้าอันนี้ไม่ ลองหนึ่งไหมล่ะ
À, same same same.
อ๋อ same อ๋อ same ก็อันนี้เพิ่มมาหนึ่งพี่ชิวก็จะได้ครบสาม
เหมือนกันอ๋อเหมือนกันนะ อืม
อ่ะอ่ะ this one this one this one โอเค
Ừ?
อืม
Anh bảo cái gì? Còn nó ăn nhưng muốn nó ăn
เอาเอานี่สาม ชุดเลยดีกว่า
không như này ăn này three three
No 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 one one one.
one one one.
Yes. โอเค
Bún nem, bún chả,
บุญจ่า
Bún chả bún chả bún chả
one nem.
โอเค one แหนม อ๋อ นี่มันเป็นแหนม ไม่ใช่เผาปูกุ้งเขาเรียกแหนม
แนมแนม
Hello check bill please pay the bill เขาเขียนมาเลย
ดูดิเจ็ดหมื่นสามหมื่น
อืม อันนี้นะคะ อันนี้ราคาค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพันนะคะ
อันนี้ให้เราเลย
กีบ
ฮะ ดอง
เฮ้ย ดองไม่ใช่กีบ
ดง
สองห้าห้าพี่ชิว
Fifty two hundred fifty five.
Fifty
โอเค
โอเค
thank you กำเอิ
thank you
ญกำเอิญ very good.
very good very good
Thank you. See you again.
See you again. ค่ะ thank you very good. แม่ระวัง คนเยอะนะทุกคน
เราได้ที่ วี ไอ พี
เออ จะถ่ายยังไง นี่นะคะ เมื่อกี้เรามาขึ้นรถบัสกับนี่เวียดเอ็กเพรสทราเวล
เรา ใช้เรียกแก๊ปมา
เราเรียก Grab มาเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าวุ่นวายมากเป็นฝั่งโน้นดีกว่าพี่ชิวรถเมล์พี่ชิวระวัง
ไม่ใช่
เดินบนฟุตบาทนี่น่ากลัวมาก โอ้โอ้กินกันแบบนี้นะทุกคนดูดิ ไหนอะ
ฮะ
เรากำลังเดินไปหามินิมาร์ทนะทุกคน
น่าแถวนั้นอะ มันจะถึงแล้วนะทำไมมันไม่เห็นเลยวะ
ไหนวะ บรรยากาศบ้านเมืองเขานะทุกคนคึกคืนดีนะ เที่ยวง่ายอะฮานอยอะ
นี่ไงเจอแล้วนี่
ดูดิไหน อ๋อโอเคโอเคพี่
วินท่องไว้เลยว่าวินมาร์ท ไม่ต้องมาดึงฉัน
เอ้าแล้วฉัน
ไม่ต้องมาแตะตัวฉันเอา
<laughs> ฉันจับแกก็ไม่ได้เลยเนาะ
ไป วิน
ไป
ต่อไปอ่าเขาบอกให้ทำอะไรพุช
ผู้ ผู้ผู้ เพราะว่าอันเนี้ยมาถึงเวียดนามต้องกินนะมันเป็นถั่วดำ แล้วมาทุกคน เอาตะกร้าก่อน
มาดูแล้วเบียร์เรา
มา มา
เบียร์เรา เอามาได้กี้ซื้ออะไรไปนะนี่
ไซงอน
ไส้งอนสิบสาม
สิบสามก็คือหมื่นสามนะทุกคน
หมื่นสาม หารเจ็ดหกศูนย์ สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทต่อหนึ่งกระป๋องเล็ก
อ่า
อืม
ก็พอกับลาวไหม
อืม ลาวมันจะถูกกว่าปะแต่มีไอ้นั่นด้วยนะ
ฮานอยกระป๋องใหญ่
หมื่น หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ยี่สิบสองบาท
ยี่สิบสองอืม ออกฮานอยเลย
กินแต่เบียร์ส่วนฉันนี่ได้ถั่วแดงแล้วก็โยเกิร์ตเมื่อกี้ถามน้องพนักงานว่า คุณแนะนำจะแนะนำอะไรฉันเขาแนะนำโยเกิร์ตอันนี้ไม่รู้ว่ารสอะไรเหมือนกัน สองป่องก่อนพอก่อน
แล้วก็
เอาวันไหนอีกเอาวันไหนอีกอ่ะรีวิวเบียร์ เบียร์ยี่ห้ออะไร
ฮานอย
ฮานอย
อันนี้อันนี้อะไรบินเหรอ
เบียร์
อ๋อเบียร์
บี ไอ เอ ของเขาก็คือเบียร์
โอ้โห
เบียร์อะไรเบียร์อีกอันหนึ่งคืออะไร เบียร์ห้อยเบียร์ห้อย
เบียร์ห้อยฮานอย
ไม่ใช่ เบียร์หอยฮานอย
อ่ะ
เบียร์หอยฮานอย เดี๋ยว เบียร์หอยฮานอยนะทุกคน
กินง่าย
เออกินง่ายอร่อย
เท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบสองบาท อันนี้คือดิ้งดองดิ้งดองนะ เดี๋ยวเขาเต้น เที่ยวง่ายอ่ะพี่ชิว ทุกคนเราจะทำการข้ามถนนที่เวียดนามกันนะ จะรอดไหมมาดูกัน ออกข้ามเลยไหมคุณ ไป
รอรถยนต์
อ๋อไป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 
เอออย่างคงที่มองไป
อย่างคงที่มองหน้า ทุกคนการข้ามถนนที่เวียดนามนะเขาบอกว่าเดินไปเลย เดินไปเดี๋ยวรถรถก็จะหลบเราเอง <laughs> แต่เราไม่ชินไง เพิ่งมาได้ไม่ถึงชั่วโมง โอเค พี่ชิวเดี๋ยวระวังรถบัสเดี๋ยวไปฝั่งนี้ โอ้ เสียงแต่เข้าถึงเนี่ย ทุกคนตอนนี้เรากลับมาอาบน้ำแล้วนะคะรอบน้ำเรียบร้อยแล้วหน้าสุด แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องส้วมหนึ่งห้องนะทุกคนให้ดูแค่นี้พอเนาะก็ตามสภาพแต่ว่าก็อาบได้ค่ะทุกคนมีผ้าขนหนูให้มีถังขยะมี ห้องพัก ทุกคนค่ะเมื่อกี้ รถบัสมาแล้วนะคะเขามาเรียกเราแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะห้าทุ่มสี่ทุ่ม สี่สิบห้านาที รอแม่บอกแม่เลยว่าบอกร้องข้างล่าง แป๊บนึงนะคะ นะคะเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถนี้พี่จิวไปซื้อดิเบียร์ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึงนะคะเข้าห้องน้ำอยู่ ฮะ
ดีมคอนรู้
หรอรุ่นไหน
โคตรคลาสสิก
ดีมไทย ดีมไทยพี่เขาบอก
ดีม
พี่เขาพูดไทยเก่งมาก พี่เขาพูดไทยได้ดูดิ
ดูดิต้องเป็นคลาสสิกอย่างนี้เลย
ต้องซื้อเบียร์ไหมซื้อเบียร์ไหม ไป ทุกคนขึ้นรถนี้แล้วนะแป๊บนึง Yes ทุกคนเรานั่งนี่นะคะ เอช เคบัส
พาเรามาปล่อยของแล้วแม่
รอก่อนรอก่อน
โดนโดนพามาปล่อยของแล้ว
ตอนนี้เรา เราแบบทุลักทุเลมากนะคะ ทุลักทุเล ทุลักทุเลมากค่ะ
A one twelve sa baba.
เป็นไงพี่จิ๋ว คนดู
สวัสดีครับ เรามานอน sleep bus ยี่ห้อ เอช เค นี่นะครับก็จะมี ปุ่มปิดไฟ ด้านหลัง เห็นไหมครับ น่าจะเห็นอยู่ในกล้อง แล้วก็ปิดไฟ เปิดไฟ แอล อี ดี แล้วเป็นจอครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้ว มีน้ำให้หนึ่งขวดพร้อม พร้อมผ้าเย็นเอ้ยพร้อมทิชชู่เปียกหรือผ้าเย็นเนี่ย
ผ้าเย็นผ้าเย็น
เออ แล้วก็มี U ชาร์จ ยู เอส บี แต่ของผมเสียครับแล้วก็มีหูฟัง ประมาณนี้อันนี้ก็ดึงขึ้นมาได้ จากนั่ง แล้วก็มีเข็มขัด นิรภัย ประมาณนี้ครับ
ขับมาได้สองชั่วโมงแล้วเขาก็แวะเข้าห้องน้ำนะคะ นี่แล้วก็จะมีรองเท้าอย่างนี้ให้ด้วย ป่ะ <laughs> คนเพิ่งตื่นมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ นู่นป่ะ ป่ะทุกคนตอนนี้เราฉี่เสร็จแล้วนะ
ฮะ
เราจะทำการขึ้นรถนอนเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้เราเป็นเวลาตีห้ายี่สิบ เราถึงซาปาแล้วนะคะ นอนตื่น เดี๋ยวเราให้เขาไปส่งที่โรงแรมนะคะทุกคนคืนนี้เราพักที่ซาปาเย็น โมเทล เดี๋ยวมาดูกันว่าห้องจะเป็นยังไง ออฟฟิศของไอ้นี่ค่ะรถบัสนะคะทุกคนเรามานั่งรอเพื่อที่จะ เขาจะไปส่งเราที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้เราขึ้นรอรถตู้แล้วนะคะ ดูเพลงดูเพลง เพลงปลุกใจตอนเช้าพี่จูดูดิ เขาดูดกัญชากันตรงนี้เลยพี่จูออกมาดูดิ ดูดบ้องเลย
เขาไม่ได้ดูดกัญชาเขาดูดยาสูบ
เอาเหรอแต่มันดูดบ้องเหมือนกัญชาเลย ดูดิบ้อง
Cup of tea.
เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนโรงแรมชื่อซาปาย โอเค thank you นี่เรามาถึงโรงแรมใช่ไหม นี่บรรยากาศโรงแรมสวยมากนะทุกคนโรงแรมก็จะมีห้องน้ำให้เราล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างหน้า ส่วนสองคนนี้เขาไปดูวิว ไปดูวิวข้างล่างกัน วิวสวยมากทุกคนดูวิวโรงแรมดิ โอ้โห พี่ชิว แต่งตัวมาถ่ายรูปตรงนี้ก็พอแล้ว ดูดิวิวโรงแรมเราแต่เรายังเช็คอินไม่ได้เช็คอินได้บ่ายสอง เดี๋ยวเราไปล้างหน้า